เอ้ยก่อน
ครับ
เดี๋ยวไปรับเงินแล้วพรุ่งนี้ไม่ต้องมาแล้วนะ
อ้าวทำไมอะครับพี่
ก็คนขับรถคนเก่าเขาจะกลับมาแล้วไง
ทำไมผมไม่เห็นรู้เรื่องเลยครับ ท่านประธานก็ไม่ได้บอกอะไรเลย
ก็พี่ต่อบอกแกอยู่นี่ไง อีกอย่าง แกอย่าทำตัวสนิทสนมท่านประธานนักเลยเลยวะ
แล้วเรื่องนี้อ่ะอย่าไปบอกให้ท่านประธานไม่สบายใจนะรู้ไหม
ไปเตรียมตัวได้ละท่านประธานจะกลับ
ครับ
พี่ต่อ แล้วพรุ่งนี้ใครขับรถท่านประธานนะพี่
ก็แกไง จนกว่าจะได้คนขับรถใหม่มาแทน
มาหาใครคะ เฮ้ยไอ้กรณ์แกมาที่นี่ทำไมอ่ะ
ใช่ แกออกไปเลยนะ ที่นี้ไม่ต้อนรับคนอย่างแก
ออกไปสิใครให้แกเข้ามา
ฉันเอง ก่อน เดี๋ยวไปห้องทำงานกับฉัน พวกเธอด้วย
ประธานครับ ให้ไอ้ กรมาทำไมล่ะครับ
เอาละ ฉันถือโอกาสบอกพวกเธอทุกคนเลยก็แล้วกัน ก่อนจะไปเป็นผู้ช่วยฉัน ด้านซื้อขายหลักทรัพย์
จะเป็นไปได้ยังไงคะ ก็มัน เออ ก็กรณ์เขาจบแค่ม หก เองนะคะ จะทำได้ยังไง
โอกาสและความมุ่งมั่นไง ที่ทำให้เขาสามารถทำได้ ต่อ แกทำงานกับฉันมากี่ปีแล้ว
สิบห้าปีครับนานที่สุดในบริษัทเลยครับ
นานที่สุดในบริษัท และแกเคยรับรู้ในสิ่งที่ฉันทำไหม ในขณะที่เด็กขับรถ มันสนใจที่อยากจะเรียนรู้ เอ้ยแกเชื่อฉัน หุ้นตัวนี้มีแต่ขึ้น ฉันตามมาตลอด เออ รับรองรวยแน่